Small achievement หรือ small success จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เฮ้ยวันนี้ฉันกินน้ำได้เยอะ นั่นก็เป็น small success ทำให้เราจะมา unlock reward ของเรา เมื่อเราไปติ๊กตรง reward อะจุดสำคัญเลยคือเราต้องให้ตัวเองจริงๆด้วยนะคะ
Fastwork Podcast.
Heal ใจรายการที่จะชวนทุกคนมา Heal ตัวเองกันแบบ step by step ในเช้าวันหยุดค่ะ ตอนที่สามกลับมาแล้วกับ Heal ใจ หลังจากสองตอนแรกเราพูดเรื่อง start one เราพูดเรื่องเวลาคิดงานไม่ออกเราทำอย่างไร ฝ้ายว่าพอมันใกล้หมดวันน่ะ มันน่าจะเป็นจังหวะที่เราจะได้มีความสุขเล็กๆกับตัวเองสักหน่อยเนาะ เพราะว่าเราก็ผ่านตัวเองมาทั้งวัน เพราะฉะนั้นค่ะ ตอนนี้เราจะชวนทุกคนมามอบ Oscar ให้ตัวฉันเองในทุกๆวันเลยจ้า Oscar คืออะไร มอบมง มอบมงว่าวันนี้เราผ่านอะไรมาบ้างเนาะ เวลาเราทำงานมายาวๆเนาะ สมมติมันคือมาราธอนมันคือ สี่สิบสอง สี่สิบสาม กิโลอย่างเงี้ย มันน่าจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดเราฝึกตัวเองให้เรามองเห็น small success เล็กๆ ระหว่างทางตรงนั้นด้วย ฉันผ่านมาได้ ห้า กิโล ห้า กิโล ห้า กิโลแล้วนะ ขนาดตอนวิ่งเรายังแวะกินน้ำนิดนึงเลยอะก่อนเราจะถึงเส้นชัย เพราะฉะนั้นการให้ Oscar ตัวเองก็เปรียบเปรยดังนั้นได้เช่นกันนะคะว่า เฮ้ยแพะพักกินน้ำ น้ำในที่นี้คืออะไรที่มันแบบ เฮ้ย ฉันชื่นใจกับตัวฉันเอง แล้วแบบทำให้ฉันอยากวิ่งไปต่อเนาะ เหมือนเป็นการได้เสริมแรงทางบวกให้ตัวเอง ให้ฉันรู้สึกว่าฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันทำอะ แล้วก็ฉันพร้อมจะไปต่อนะคะ มาดูกันว่าถ้าเกิดเราอยากฝึกนับ small achievement small success ในแต่ละวันของเรา เราเริ่มจากอะไรบ้าง อย่างแรกเลย ปกติเราจะเขียน to do list กันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฉันต้องไปทำอะไร วันนี้มีภารกิจอะไรบ้าง ดังนั้นค่ะ สิ่งที่ฝ้ายอยากให้เขียนไปเคียงคู่กันคือ reward ที่ฉันจะให้ตัวฉันเองได้บ้าง small achievement หรือ small success จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เฮ้ย วันนี้ฉันกินน้ำได้เยอะ นั่นก็เป็น small success ของเราแล้วนะ อย่างเราเป็นคนกินน้ำน้อยอย่างเงี้ย เฮ้ย อันเนี้ยก็ถือว่าเป็น small achievement ที่ทำให้เราจะมา unlock reward ของเราที่เราเขียนทดไว้อีกส่วนหนึ่งในอีกหน้ากระดาษหนึ่งได้เหมือนกันเนาะ ลองแตกย่อยสิ่งเหล่านี้ออกมานะคะ ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วในแต่ละวันอะมันมี small success อยู่ตามรายทางนะ วันนี้เราอาจจะส่งอีเมลหาทุกๆคนได้ครบตามจำนวนที่เราตั้งเป้าไว้นะคะ อันนี้ก็ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเรียบร้อย เราก็มามองหน้า reward ของเราเนาะ เมื่อเราไปติ๊กตรง reward อะจุดสำคัญเลยคือเราต้องให้ตัวเองจริงๆด้วยนะคะ คือ อย่าแบบว่าเฮ้ยรอให้มันฝั่ง To-Do List เคลียร์จบ แต่ว่าเฮ้ยฝั่ง reward อะมันมันไม่ถูกปรนเปรอตัวเองบ้างเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยดีกับเราเนาะถามว่าทำไมต้องทำมันคือการฝึกนิสัยให้เรามองสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงด้วยนะไม่ได้มองแค่จุดสตาร์ทกับเป้าหมายใหญ่สุดแต่ว่าเรายังเห็นจุดเล็กๆตามความเป็นจริงว่าฉันก็วิ่งมาไกลเหมือนกันนะแกถึงมันจะยังไม่ได้ถึงเส้นชัยที่ใหญ่ที่สุดเนาะเพื่อไม่ให้เราติดนิสัยแบบใจร้ายกับตัวเองจังเลยทำไมต้องเหน็ดเหนื่อยจนกว่าจะได้อะไรเล็กๆให้ตัวเองอะอย่างนั้นมันมันโหดกับตัวเองไปสักนิดนึงแล้วก็ถ้าเกิดเราจะสร้างนิสัยการทำงานที่ยั่งยืนนะคะฝ้ายอยากให้ลองเนี่ยเฮ้ย small success small reward ไปเรื่อยๆสิ่งสำคัญที่อยากให้ทดไว้อีกอย่างว่าเมื่อเราได้ให้ small reward ตรงนั้นกับตัวเองอะบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย reward ตรงนั้นต้องเป็นอะไรหรอฉันต้องใช้เงินไปกับ reward ที่ฉันจะให้ตัวเองจริงๆหรือเปล่าโน้ตตัวใหญ่ๆสำคัญไว้เลยว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไปเนาะอย่างของฝ้ายอาจจะเป็นการไปดูซีรีส์ตอนนึงให้เวลาตัวเองครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงต่างๆนานาเนาะสมมติมีน้ำอร่อยแช่อยู่ในตู้เย็นแก้วนึงเฮ้ยพอฉันทำงานส่วนนี้เสร็จฉันจะไปหยิบแก้วนั้นแบบว่ามาดื่มมา refresh ตัวเองหรือว่าสำหรับบางคนอาจจะเป็นการให้รางวัลตอนจบวันก็ได้นะแต่เป็นรางวัลที่มันหยิบจับได้ง่ายอยู่แล้วเช่นฉันขอสปาหน้าของฉันอันแบบว่า <laughs> ที่ฉันเหนื่อยล้าฉันแบบตื่นมาแบบว่าขอบตาฉันดำฉันก็สปาใต้ตาฉันไปอย่างนี้นะคะลองหา reward ที่ใกล้ตัวให้ตัวเองได้ง่ายเพื่อที่มันจะทำให้นิสัยตรงนี้มันไม่ได้สร้างยากมันไม่ได้จับต้องยากนะคะข้อสุดท้ายของวันนี้สิ่งหนึ่งที่มันจะช่วย add on ให้ Oscar ของเราหรูหราขึ้นมาได้นะคะอยากให้ทุกคนได้ชมตัวเองออกมาดังๆบ้างนะดีจังวันนี้ฉันสำเร็จเสร็จสิ้นทุกอย่างได้ด้วยตัวฉันเองวันนี้ฉันเก่งไม่ต้องอายตัวเองที่ชมตัวเองว่าเก่งนะนี่ก็ยังฝึกอยู่เหมือนกันคือมันก็แค่เราเก่งของเราวันนั้นแล้วอะก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ว่าต้องไปเทียบว่าเฮ้ยฉันต้องไปเก่งเลเวลนั้นฉันถึงจะชมตัวเองได้เอาที่เรารู้สึกว่าฉันน่ะได้พยายามได้ใช้พลังงานกับวันนี้แล้วมันก็ เฮ้ยมันเสร็จแล้วมันสำเร็จแล้ววันนี้น่าจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามแต่นะคะสิ่งสำคัญคือเราลงมือทำอะไรไปแล้วให้ acknowledge หรือว่ารับรู้ความพยายามของตัวเองในวันนั้นด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมให้รางวัลตัวเองเรื่อยๆนะคะในแต่ละวันเนาะเล็กๆน้อยๆแต่มีความหมายมากๆในระยะยาวนะคะฝากติดตามนะคะรายการพอดแคสต์ Heal ใจ ทางทุกๆช่องทางของ Fastwork นะคะแล้วก็เราจะมาเจอกันทุกเช้าวันเสาร์เลยวันนี้สวัสดีค่ะ